สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้ดิฉันจะขอเชิญทุกท่านย้อนกลับไปยังยุคทองของอาณาจักรสุโขทัยเพื่อทำความรู้จักกับพระมหากษัตริย์ผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อความรุ่งเรืองของชาติไทยนั่นคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือพระนามเต็มว่าพระบาทกมรเตงอัญศรีรามราช พ่อขุนรามคำแหงทรงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราธิญาติปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยและพระนางเสืองพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนเมื่อพระชนมายุได้19 พรรษาได้ทรงชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดพ่อขุนศรีอินทราธราทิตจึงพระราชทานพระนามว่ารามคำแหงซึ่งหมายถึงพระรามผู้กล้าหาญ ในเวลาต่อมาพ่อขุนรามคำแหงได้เสด็จขึ้นครองราชย์โดยสันนิษฐานว่าระหว่างปีพุทธศักราช 1822 ถึงพุทธศักราช 1841 หรืออาจนานถึงพุทธศักราช 1860 ซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดทั้งด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจและการปกครองรวมถึงเป็นยุคที่ทรงมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการวางหลักฐานอักษรไทยที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ต่อจากพระประวัติแล้วดิฉันจะขอนำเสนอผลงานสำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในด้านต่างๆดังนี้ค่ะ ด้านภาษาและวัฒนธรรม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อหลักฐานวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันพระองค์ทรงเป็นผู้ประดิษฐ์ลายสือไทยเมื่อปีพุทธศักราช 1826 ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยสมัยใหม่ทั้งยังทรงจารึกเรื่องราวต่างๆลงบนศิลาจารึกหลักที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นการปกครองเศรษฐกิจสังคมและศาสนาทำให้ศิลาจารึกนี้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของชาติไทยด้านศาสนา ในด้านศาสนาพระองค์ทรงสถาปนาพระพุทธศาสนาเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ให้มั่นคงในอาณาจักรสุโขทัยโดยได้นิมนต์พระสงฆ์ผู้ใหญ่จากนครศรีธรรมราชซึ่งกลับจากลังกามาช่วยเผยแผ่ศาสนาทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและเป็นศูนย์กลางจิตใจของผู้คนในยุคนั้น ด้านการปกครองและการขยายอาณาเขต พ่อขุนรามคำแหงทรงปกครองบ้านเมืองด้วยแนวคิดแบบพ่อปกครองลูกซึ่งเน้นความใกล้ชิดและความเป็นธรรมต่อประชาชนมีการแขวนกระดิ่งหน้าวังเพื่อให้ราษฎรที่เดือดร้อนสามารถสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ต่อพระองค์ได้โดยตรง นอกจากนี้พระองค์ยังส่งเสริมการค้าขายอย่างเสรีโดยไม่เก็บภาษีจังกอบทำให้เศรษฐกิจของบ้านเมืองรุ่งเรืองขึ้น ในด้านอำนาจอาณาเขตพระองค์ได้ขยาย อาณาจักรสุโขทัยให้กว้างใหญ่ที่สุดทั้งด้วยการทหารและการสร้างสัมพันธไมตรีกับหัวเมืองต่างๆทำให้สุโขทัยกลายเป็นอาณาจักรที่มั่นคงและมีอำนาจมากในภูมิภาคช่วงเวลานั้น